สวัสดีค่ะ อยู่กับเก๋โตโต้คาร์นะคะ วันนี้เก๋จะพาทุกคนค่ะ มาพบกับคุณลูกค้าที่น่ารักอีกหนึ่งท่านที่มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับโตออโต้คาร์ของเรา เดี๋ยวมาทำความรู้จักคุณพี่เขากันเลยค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อพี่ปอนครับ
พี่ปอนนะคะ พี่ปอนมาซื้อรถรุ่นไหนคะ
โตโยต้าเวนจูรี่ครับ
เวนจูรี่หลังจากที่มาดูรถนะคะ แล้วก็มาใช้บริการที่นี่ มีอะไรให้เราต้องปรับปรุงแก้ไขบ้าง เป็นอย่างไรบ้าง
ก็บริการดีครับทุกๆทุกๆส่วนเลยครับ
ทุกส่วนเลยนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่ามีคนรู้จักค่ะสนใจที่จะซื้อรถ พี่ปอนจะแนะนำที่โตโต้คาร์ไหมคะ
ใช่ครับแนะนำครับ
แล้วมีอะไรให้เราต้องปรับปรุงแก้ไขไหม
เอ่อตัวนี้ไม่ไม่มีดีทุกอย่างครับ
โอ้ยขอบคุณนะคะ
ครับครับ
สุดท้ายค่ะก็จะให้พี่ปอนนะคะ ประเมินว่าโตโต้คาร์ของเราเนี่ยเป็นมาตรฐานที่พี่ปอนวางใจหรือเปล่า โดยเกดจะนับ หนึ่ง สอง สาม ถ้าพี่ปอนให้เป็นที่วางใจ โอ้ยพี่ปอนเตรียมนิ้วแล้วอะให้พี่ปอนกดไลค์แล้วบอกว่าโตโต้คาร์สุดยอด แต่ถ้าไม่พี่ยืนเฉยๆหล่อๆแบบนี้ได้เลยนะ พร้อมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่ปอนจะให้โตโต้คาร์เป็นมาตรฐานที่วางใจหรือเปล่า นับหนึ่งค่ะ นับสอง
โตโต้คาร์สุดยอด
พี่ หนูยังไม่สามเลยพี่ไปก่อนเลยอะโตโต้คาร์สุดยอดนะคะ
อ่ะ ครับ
ขอบคุณนะคะ เก๋ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะคะ ของทางโตโต้คาร์ค่ะ ให้พี่ปอนนะคะ แล้วก็ครอบครัวค่ะนำรถคันนี้ไปใช้มีแต่สิ่งดีๆนะคะ เดินทางปลอดภัยแล้วก็ขนเงินขนทองเข้ามาเยอะๆนะคะ ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ